อะไร โอ้ โอ้โอ้ โอ้ โย เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับสวัสดีทุกคน เดี๋ยวนะ แป๊บนึง ทำไมมันไม่ได้ยินอ่ะ อ๋อ ลืมใส่ บี จี เอ็ม ตรงนี้ <laughs> เดี๋ยวนะ รู้แล้วรู้แล้วรู้สาเหตุ แป๊บนึงผมหา บี จี เอ็ม แป๊บนึง สวัสดีทุกคนครับสวัสดีคุณนี้ไม่กล่าวสวัสดีคุณลินชานะครับสวัสดีคุณ สวัสดีคุณ ณัฐวลินนะครับผมสวัสดีคุณ โหเยอะแยะมากสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีทุกคนแป๊บนึงผมหา บี จี เอ็ม แป๊บนึงนะ เดี๋ยวนะ เฮ้ยผมว่าผมก็ตั้งแล้วนะโอ้โหลืมได้ไง บี จี เอ็ม หา บี จี เอ็ม นะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เอ่อ อยู่ไหนเนี่ย background อืม ไหนนะ เออ เดี๋ยวนะ preset อันนี้ preset นะ transition ทุกคนผมลง Windows ใหม่อ่ะ ทุกคนขออภัยด้วย หายไปไหนหมดแล้วไม่รู้เนี่ย ของผมเนี่ย คอมผมมีปัญหาแล้วต้องลง Windows ใหม่นะนะ มีประกอบไว้ อืม นี่ปะน่าจะนี้แหละ อืม นี่แหละ เจอแล้ว ผมเจอแล้ว ผมเจอแล้ว นี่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  แล้วก็ตั้งเป็น โอเค ได้แล้ว อะไรวะ โอเค สวัสดีครับ ไม่ได้เจอกันนานวิวยังยังซนเหมือนเดิม
โอ้
ไม่ซน ไม่ซนไม่ซนไม่ซน
ใจป้ำเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้ย ขอบคุณคุณเฟิร์นหนึ่งร้อยบาทด้วยนะครับ ฮือฟีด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 โอ้ย สวัสดีครับ เป็นไงคิดถึงผมปะ ผมไม่ได้เจอกันนาน เอา เอาโฆษณาไปหนึ่งติ๊กนะทุกคน นี่ครับ เอาโฆษณาไปหนึ่งติ๊กนะ ไม่ได้เจอกันนานเลย คิดถึงมากไม่ได้เจอนาน ผมคิดถึงเหมือนกัน ช่วงนี้ผมงานยุ่งนะทุกคน งานผมยุ่งมากอ่ะ ไม่มีเวลามาไลฟ์เลย นี่ต้องขอบคุณ นี่ต้องขอบคุณเซระโพลีกอนนะเนี่ยครับผมดึงผมมาเนี่ย แล้วก็ฟอร์พัทนะครับ ดึงผมมา คือตอนแรกผมว่า ตอนแรกผมว่าจะ มาเล่นเฉยๆแล้วอาจจะไม่ได้ไลฟ์อะไรเงี้ย แต่คิดว่าแบบ ไหนๆก็ได้มีโอกาสไลฟ์แล้วก็เลยว่า เอ้ย มาไลฟ์แล้วกันนะอะไรเงี้ย นั่นแหละ แล้วขึ้นโฆษณาของคุณ ดีนะ ดีนะทุกคน ถือว่าเป็นเรื่องดีนะ เกมดี เกมดีทุกคนอย่าลืมไปเล่นนะครับ เฮ้ย มันมี feature ใหม่อะไรเนี่ย ไลฟ์สดสำหรับสมาชิกเท่านั้น คืออะไรวะ กำหนดเวลาให้ไลฟ์สดเปลี่ยนเป็นสำหรับสมาชิกเท่านั้น โอ้ มันกำหนดเวลาได้ด้วยเหรอเนี่ย มันเปลี่ยนใหม่ละ แล้วก็เริ่ม อ่า เริ่ม เริ่มโปรอ่ะ โอเค อันนี้ปกติเริ่ม ช่วงถามและตอบ เฮ้ย มันมีช่วงถามและตอบด้วยเหรอ อืม เดี๋ยวผมลอง ผมลองของใหม่ ผมยังไม่เคยลอง กินข้าวหรือยัง อืม อ่า แล้วถ้าอย่างเงี้ย มันจะเป็นยังไง เอ้าทำไมมัน ทำไมมันไม่ขึ้นอ่ะ อ๋อ อ๋อคือ แชทประจานี้ไปเลยใช่ไหมโอเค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 ผม get แล้วผม get แล้ว แล้วก็จบช่วงคำถามยืนยันปึ้ม มันก็จะกลับมาอ๋อโอเคโอเคโอเคผม get แล้วผม get แล้ว ผมก็ว่าอยู่ทำไมแชทหายไปไหน มันขึ้นให้ตอบ มันมีอะไรใหม่เยอะเลยผมไม่รู้ มีอะไรให้ลองบ้างเนี่ยใหม่เลย สบายดีทุกคนนะทุกคนสบายดีกันหรือเปล่านะครับทุกคนเป็นไงบ้างไม่ได้เจอกัน หลายปีหลายเศษ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณคุณเฟิร์นด้วยนะครับโอ้โห ขอบคุณคุณเฟิร์นด้วยนะครับโอ้โหสมาชิกบีแบร์ด้วยกันอีก อีกเดือนหนึ่งนะโอ้โหต้องขอบคุณจริงๆนะครับ โอ้โห นี่คุ้นหน้าคุ้นตาเลยนะเนี่ยไม่ได้โอ้โห ผมไม่ได้คุยนานนะอาจจะคุยไม่ค่อยเก่งนะทุกคนแบบนึกสภาพเหมือนย้อนเวลากลับไปไลฟ์ใหม่ๆนะ <laughs> เออนึกสภาพเหมือนย้อนเวลากลับไปไลฟ์ใหม่ๆนะอาจจะนะไม่ได้ไลฟ์นานนะทุกคนมันจะแบบว่าเกร็งๆนิดนึงนะเหมือนเพิ่งเจอ มาใหม่ใช่ไหมอืมหน้าเดิมๆเลยนะหน้ามาใหม่ พี่บิวคิดถึงสมาร์ทคิดถึงเหมือนกันนะผมคิดถึงทุกคนเหมือนกันนะผมเลยมาไลฟ์ แต่งานผมยุ่งอ่ะทุกคนนะงานข้างหลังผมยุ่งเยอะมากเลย ทำงานเหนื่อยไหมโหงานมันค่อนข้างเยอะนะครับช่วงทุกคนช่วงนี้ เยอะครับเหนื่อยเอาเรื่องอยู่นะครับไม่เป็นไรชิวๆโอ้พูดถึงก็มีเสียงรถเลย วันนี้มาเล่น Valorant นะครับกับ เพื่อนๆนะครับกับคุณเซระวเลกอนแล้วก็คุณคาซึฮะแล้วก็คุณ แล้วก็คุณดิดดี้แล้วก็น้องฟอร์พัทนะครับ ครบยังเนี่ยแล้วก็ผมฟอร์พัทดิดดี้คุณซึฮะเซระผมโอเคถูกครบห้า ก็ว่าอยู่ คิดถึงเลยมาอะไรแสดงว่าแกที่ผ่านมาแกไม่คิดถึงเลยสินะอืมนี่คิดถึงสิผมจะไม่คิดถึงได้ยังไงผมแบบ นะ นี่ผมแบบว่า อยากไลฟ์ทุกวันเลยแต่ว่ากดไลค์ไม่ได้งานท่วมหัวอยู่ <laughs> อยากไลฟ์ทุกวันเลยกดไลค์ไม่ได้งานท่วมหัว เปลี่ยนสีหน้าดีกว่ามั้งจำไม่ได้จะได้จำไม่ได้เฮ้ย อย่าเลยนี่แหละอันนี้เราจะได้จำง่ายๆจะได้เลขถูกผมยิ่งบัญญัติผมยิ่งบัญญัติชื่อคนไปทั่วอยู่ งานชื่อวาโลหรือเปล่าไม่วาโลผมแทบไม่เล่นนะทุกคนผมแทบไม่เล่นเลย ไม่ไปเล่นเลยผมไม่เล่นวาโลผมไปเล่นลางดาวแทน นะช่วงนี้ผมมีเกมใหม่เล่นนะทุกคนผมเล่น ผมเล่น Star Rail นะทุกคนช่วงนี้เล่น Star Rail ไงเกมดีนะทุกคน Star Rail มีใครเล่น Star Rail ไหม เฮ้ย เขามากันหรือยังอะ เขามากันเลยเอ้ย เฮ้ย ฉันจะบอกว่าฉันได้ทิบบี้ด้วยแหละ ฉันได้ทิบบี้ด้วยแหละ ทิบบี้ อี หนึ่ง อ่ะแค่นั้น ฉันได้ทิบบี้ อี หนึ่ง เขามากันหมดแล้วพี่บิวเอ้าเหรอ
<coughs>
อะไรอ่ะยังไม่ได้คุยเลยอ่าไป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  ไปทุกคนไปย้ายไปหน้าห้องเกมกันทุกคน
ว่าตอนที่เราแบบว่าเปิด loading กันอยู่
ไปไปไปมามามา
เอ
<laughs>
อ้าวโอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย
อ
เดี๋ยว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 
คุณเอวิวช่วยชีวิตโอ้
มาแล้ว
ทุกคนทุกคนขอบคุณเนบิวนะขอบคุณเนบิวนะ
ยก็ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะเว้ยขอบคุณ
คะ
ไม่น่า
นะ
ช่วยช่วยชีวิต
ไม่น่าทำไมไม่น่าทำไมแบบทำทำไมแบบว่าอยู่ๆคนดูก็เพิ่มขึ้น
ขอบคุณนะ
<laughs> มาดูเหรอมีคนมาดูสินะมีคนมามาตาม
ขอบคุณ
ขอบคุณ
จริงเหลือคน
เนบิวด้วยน
นะขอบคุณนะ
เดียว
ะขอบคุณนะ
ขอบคุณนะ
ฮะเกิดอะไรขึ้น
เออ ขอบคุณนะ
ไม่งั้นแล้วก็คงมีภัยพิบัติระดับหมอลำเกิดขึ้น
เอ้าทำ ทำไมไลฟ์ผมทำไมไลฟ์ผมดับเองอ่ะ
เอาล่ะเกิดอะไรขึ้นเหมือนผมพลาดอะไร
แน่นอน
โอ้
ไป
ไลฟ์ดับเหรอ อ๋อไม่เอ่อ
เอ้าทำไมไลฟ์ผมดับอ่ะ
ใครมาช้าไง
เอ่อมีคนบอกว่าคนที่มาช้าที่สุดจะต้องซื้อ Arc Raider ให้ทุกคน
อะไรนะ
อะ
ไม่ได้ยินเลยอะไรนะ เมื่อกี้ผมไม่ได้ยินอะไรนะขอใหม่อีกรอบนึง
โอ้ย ฟังดับเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวพูดดังให้คนที่มาคนสุดท้ายต้องซื้อ Arc Raider
อ๋ออ๋อ
แ
ออกนี่เลย <laughs> ออกนี่เลย
ล้ว
เฮ้ยไลฟ์
หยอก
<laughs> ออกนี่เลย
ดับไลฟ์ดับเองไลฟ์ดับเองไลฟ์ผมดับเอง
ออกนี่เลยผมอะ
ไลฟ์ดับเองเหรอ
เราเล่นเราเล่นเราเล่นโอ๊ยใครมันจะไปซื้ออ่า Arc Raider ได้แต่ว่าต้องวิดพื้นยี่สิบทีนะ
โอ้
อ่า
ก่อนก่อนอันนี้ไม่ใช่สิบทีเหรอ
อ๋ออ๋อสิบทีเหรออ๋อสิบสิบอ่ะสามสิบก็ได้สามสิบก็ได้อ่ะเบาๆหน่อยเบาๆหน่อย
อืม อ้าวพี่เสระแค้นในใจ ไปพี่บิวไป
เบาๆเบาๆสาม
อะอะไรนะวิดพื้นเหรอ
อ่ะไปอ่ะสิบรอบไม่ได้อ่ะอ่ะอ่ะ
ขอบคุณนะ Nebuel นี่ไงขนาดแบบพัมกินยังบอกขอบคุณ
หนึ่ง
Nebuel เลยใช่ไหม
เฮ้ย
สอง
พัมกินก็ได้ยินเหมือนกันใช่ไหมเออคนมาคนสุดท้ายได้ซื้อ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใช
เกมให้
่
นี่ไง
ได้ละ
ทุกคนหมายถึงแชทด้วยนะใช่
ครบละ
เหรอ
ใช่ครบละ
พี่ทำอะไรอ่ะเชิดเชิดสิงโตเลยพี่พี่ตะกี้เมื่อกี้
<laughs>
อันนี้เสียงทุกคนดังไปไกลไป
ผมรู้นะ
อะไร
บอกเซระได้เลยนะคะ
ผมรู้นะ
เซระปรับให้
เฮ้ยให้คนแก่ทำอะไรเนี่ยเฮ้ย
มามามาเรามา เรามาแนะนำตัวกันก่อนไหมแบบเบาๆเบาๆเร็ว
เบาๆเร็วๆเริ่มจากคุณมาช้าสุด
ๆเบาๆเร็วๆเริ่มจาก ใครคือแกวนนี่เนี่ยแกวนนี่เดี๋ยวนะอ๋อค่ะ
ผมเองครับ
<laughs> แกวนนี่อ๋อเป็นคุณยายเหรอเนี่ยชื่อแกวนนี่
คุณยายเองจ้า
ยายโอ้
ยายเปลี่ยนชื่อแล้วนะจ้า
ได้เลย แนะนำตัวหน่อยจ้ะแกวนนี่
ทำไมเป็นยายนะจ๊ะเนี่ย
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
แนะนำตัวแบบเบาๆไวๆนะครับก็
เออเบาๆไวๆเร็วๆกระชับ
สวัสดีค่ะชื่อคาซานะคะ
เอ้ย
ก็มาจากบ้านวีวันเดอร์ค่ะ อันนี้พอยัง
เออเบาเบา
เบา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 มาก
ขอขออีกได้
เบา
<laughs> สวัสดี
ไหมอย่าอย่า
มากอันนี้
ค่ะ
หยุดพูดได้ไหมอย่าหยุดพูดได้ไหมอย่าหยุดพูดอย่าพูดแต่ละเลย
เออเออ เออ
สวัสดีค่ะคาซาจากบ้านวีวันเดอร์ค่ะ
พูดต่อพูดต่อพูดต่อเอาอีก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 
เออเออ
เอาอีกเอาอีกเอาอีกครับเอาอีก
เออ
เฮ้ย
เอาอีกครับ เอาอีกครับ <chuckles>
เฮ้ย
เออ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 
ถึก จริงครับ แล้วเราจะไปต่อกันที่
นะ
ที่
งง
คนที่จะซื้อ Arc Raider ให้พวกเรานะครับผม
นี
เอ้ย
่เออ
นี
เอ
เออ่เออเออ
ยังยังยัง
อ
แนะนำตัวอย่างยิ่งใหญ่บอกเลย
จริง
จริง
สวัสดีครับผม
ตีขอตังค์ไว้ให้แน่น
ท่านพ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย
เฮ้ยแล้วเขารู้ตัวด้วย
เขารู้ตัวด้วย
เออเขารู้ตัวด้วย
สวัสดีครับท่านพ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย ผม Nebuel นะครับมาจาก
ต่อไปเป็นงอง
ค่ายวิทไลท์ดีเฟนทอม
เอ๊
อืม
เอ
นะครับ
ใช่
อ
แค่นั้นแหละครับต่อเลย
เออ นี่ไงสั้นกระชับจริง
แค่นั้นแหละ
ครับ
ถูก โยนให้ใครพี่ชาย
ถูก
เออ คนต่อไปเก่งแล้วนะ
โยนต่อส่งไม้ต่อ
เก่งแล้วนะ
ต่อไปใครต่อไปใคร
เลือกเลยจิ้มเลย
อ่ะโยโยนสิ
เอ่อจำดีมะเขือปอ
พี่สาราไหม
จิ้มเลย
แปะนานมันนานนาน
อ่ะผมเองปิกาบูสวัสดีค่ะทุกคนอ่ะ
นาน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 ฟอพัด
ไอ้อ้าว
คือคือแบบนิ้วนิ้วน่าจะชี้อยู่แล้วอ่ะพี่นับทำไมอ่ะ
เออ
ล็อกล็อกมงอ่ะเนี้ย
น้องยังไม่จบได้วยซ้ำอ่ะ
เออ <chuckles>
เออล็อกล็อกมงได้ซ้ำอ่ะอันเนี้ย
เออ
อ่าครับก็สวัสดีครับผมพอพัทนะครับจากค่าย For Pat Project Channel ซ่าซ่าเทพซ่าศูนย์ศูนย์หนึ่งทีวี
เอ๊ะ
โอ้โห
ได้ Arc Raider ฟรีจากพี่ Nebuel นะครับผม
เป็นนายตัวเอง
ตัวอักษร
ก็
ยัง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 
โอ้ยยศ
ครับสวัสดี
ยังไม่นัดยังไม่นัด
ยศยาวมาก
ครับ อ่ะยังไม่นับเหรอ
ยศยาวมาก
งง โอ้ว่า <chuckles> แล้วก็ไปถ้างั้นทางนี้เลย
เฮ้ยทำไมไลฟ์
นี่เลยดีดีไปก่อนไป
ไลฟ์หนูกระตุกอ่ะ
ไปก่อนไป
นะครับเดนนี่รักเธอนะครับดีดีครับผมจากบ้านวีวันเดอร์ครับผม
แอ
เย
แล้วก็ผมคน
้
อะไร
สุดท้าย ปิกาบูสวัสดีค่ะทุกคน
เร่งเสียงเพื่อน
มินามิเซระจากค่าย Polygon Project ครับผม เป็น Polygon Gen สอง นะคะ เออ เป็นหัวตี้ที่เกิดการรวมตัวเหล่าห้าคนนี้
ใช่ เออ
นะคะ ที่จริงต้องเล่าความความก่อนว่าที่เกิดห้าคนนี้เพราะว่าเกิดจากการวงล้อล้วนๆเลย ใช่
อ้าว เป็นกันไป
<chuckles> ในวงล้อมีอยู่สี่ชื่อ เออ ก็คือชื่อ ชื่อสี่คนนี้เนี่ยแหละ
อ๋อ
ใช่
อ่า
อ่า
แต่ทีนี้ทำไมซาร่าถึงกดเริ่มไม่ได้ ใครอยู่ในเกม หืม
อุ้ย
อ่
อยากให้
อุ๊ย
า
รู้
ตาย
อุ๊ย
นั่น
แล้ว
อุ้ย
อุ๊ย
ตาย
แล้วไม่บอกว่า
อุ๊ย
แล้วตาย
ชื่อ
อยาก
แล้ว
ให้รู้
อุ๊ย
อ้าว น่ะ ทำไมสลับคนล่ะ
อุ๊ย
เอ๊ะ งงมาก <chuckles> เมื่อกี้ยังเกมฟอร์พัทอยู่เลย
แล้วเพิ่งแล้วเพิ่งประเด็นคือประเด็นคือเพิ่งกดเข้าเพิ่งกดไปเมื่อกี้เลย
เออ เออเมื่อกี้เป็นฟอร์พัดนะ
I'm so sorry
เอามากัน เล่นกัน
ออกมาแป๊บนึง
ออกมา
เอ๊ะ
ออกมาเดี๋ยวนี้
ไหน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  เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวนะไลฟ์ผมกระตุกอ่ะ
ขอวันนี้วันนี้เราไม่ เอ่อ ปกติแล้วเป็นธรรมเนียมของเซนะนะ เวลาใครที่แบบมาเล่นกับเซราอย่างเงี้ย เราจะไม่เล่น unrated
อ๋อเหรอ
โอ้โฮ
โอ้โห โอ้โห
โอ้โ
อ๋อ
โอ้โ
ฮ
อ๋อเหรอ
ห
หือ อาจจะเป็นไลฟ์แรกหรือเปล่าที่เล่น Unrated
อาจจะเป็นไลฟ์แรก
โอ้โฮ
เออเป็นไลฟ์แรกละกันที่เล่น unrated
เราเออเราเรากลับไป unrate ดีกว่าเนาะ
ไป
เออ เป็น เป็นไลฟ์แรกที่แบบเล่น unrated ไง
ใช่ไหม
ก็สนุกดีค่ะ
เพราะว่าแบบ ใช่
เออ
ใช่ unrated สนุกดีนะ
เออ เออสนุก
ใช่
เออ
สุดๆเลยล่ะ
ๆ ๆ ๆ
เรา เราเล่น rank มานานพอสมควรแล้วเราพักบ้าง
ใช
ใช
เนาะ
เนาะเนาะ
่ ๆ ๆ
จริงจัง
่
เนาะใช่
เราต้องพักบ้างถูก
ใช่เดี๋ยว
ตลอดเวลามันก็เออ
คนเราต้องพักผ่อน
เนาะเออเดี๋ยววีคนี้วีคนี้เธอมีเล่นไลฟ์ไอ้นี่เล่นแรงเปล่า
อะไรนะ เมื่อกี้เหมือนเห็นอะไรเขียวๆแวบๆน่ากลัวมาก
แรงไหมครับ เล่นแรงกันไหมล่ะ
อุ๊ย
ไม่ ไม่เป็นไร
เฮ้ย ไม่เป็นไร
<laughs> ไม่เอาไม่เอาอะ
อุ๊ย
เลยก็ได้นะ
ขอบคุณคุณ A B
ไม่มีอะไรต้อง
<laughs> อะไรอะ
C D E
กลัวเลยนะ
หนุ่มหนุ่มเสียงขาวอะดิ
F G ด้วยนะครับผมสามสิบบาทด้วยนะครับอุ้ย
ไม่ได้กลัวไปนะ
ขอบคุณด้วยนะครับ
โอ๊ย
นะ
ที่อยู่ตรงนี้นะ
อืม
ขนลุก ขนลุก ขนลุก
โอ้โฮ คือเบสมาก เสียงอะ <chuckles> ช่วยด้วย
จริงจริงเสียงเบส
มา
<laughs>
มาก
ทุกคนผมมาแล้ว
หล่อเท่สุด
ผมเติมน้ำเติมพลัง
โอ้ย เอาวะอย่างนี้
อื้อฮื อ
ๆใช
แบบว่าเข้าไปปุ๊บเก็บ
่
แบบพร้อมลั่นอ่ะ
เอ็ดยิงชนะเออ
เออ
แฮ่
เก่งจัง
จริง
ได้คนแบกแล้ว
ตัวนะ <chuckles> สวัสดีครับมินามิเซราจังฮัลโหล
อ้าว
นะคะ ก็วันนี้ทุกคนไลฟ์นะ ทุกคนก็สามารถไปดูแบบว่าแยก แยกตาเป็นห้าตาได้ มีห้าจออะไรอย่างเงี้ย เออ เสร็จแล้วแปะลิงก์ช่องทุกคนใน ในตรง description ข้างล่างนะคะเพราะว่า
เราเป็น Medusa เหรอ?
มันแปะตรงชื่อไม่ได้ ชื่อมันให้แค่ร้อยตัวอักษร
ขอบคุณทุกคนที่มาดูด้วยนะครับโอ้โหนี่ยังไม่เริ่ม
เออใช่
โอเค
เล่นเนี่ยทุกคนกำลังรอดูผมโชว์เทพอยู่สินะ
ซาก็เลยแปะไว้ด้านล่างนะคะ
ใช่ไหมล่ะอีกสิบเก้าคนกำลังรอผมยิงใช่ไหม
เออ วันนี้อยากนอนไม่หลับอะ ว้า
ปิดเสียงไปหนึ่ง
ย ว้าย
เสียงผมดังเกิน
ตาท้ายไม่จริง <chuckles>
กลัวเขารำคาญ
คือ Unraid ก็นาน
เออ
Unraid ก็หาห้องนานเหรอปกติแล้ว
ทุกคนกำลังรอผมลั่นสินะกำลังรอผมโชว์เทพใช่ไหม
นั่นสิ นั่นสิ อาจจะเพราะว่ามี มี มี rank แปลกๆเข้ามาหรือเปล่า
ผมปิดไมค์ทุกคนนิดแป๊บนึง
อ๋
อันนี้ไม่แน่ใจ
โอเค
อ
เออ มันอาจจะแบบกำลังคำนวณอยู่ว่า
เออๆ
เอ๊ะ เราจะพาแก๊งห้าคนนี้ไปเจอระดับแบบปกติหรือแบบ top tier เลยดีอะไรอย่างเงี้ย
แชทผมเขาบั๊กหรือเปล่าเนี่ยทำไมไม่มีใครพิมพ์เลยนะจ๊ะ
หรือมันไม่มีคนเล่นแล้วเกมนี้
เออ อาจจะไม่มีคนเล่นแล้ว เปลี่ยนไหมเป็น แอล แอลไหม
ทุกคนพิมพ์หน่อยทุกคนตบมือพิมพ์
เฮ้ยอ้าวอันนี้
อะไรอะไรนะ
หน่อย
ความชื่นชอบส่วนตัวนะ ดูทรงแล้ว
<chuckles>
สนิมขึ้นแล้วมั้งเฮ้ย
<laughs>
อะไรนะ?
แต่ไม่มีเหตุผลที่ต้องปฏิเสธครับอ้าว
กำลังดูถูกศักยภาพโชว์เทพของผม
อา
อา
<laughs> นี่
กำลัง
อ้าว
ไง
ดูถูกเอ็มเอมเมอร์ของ
ผมเห็นดีเห็นงามกับทุกคนเสมอ
โอ๊ยแต่จริงๆ
ผมอยู่นะ
เซราไม่ค่อยเล่น
ผมโชว์เดี๋ยวผมโชว์ให้ดู
L นะ
ไม่ได้เล่นเหมือนกันน่ะสิ
แต่ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้เปิดใจ
รีวิวเทพซ่าศูนย์แปด
ผมสงสัยไม่อยากให้เล่น
อุ๊ย
ทำไมไม่เป็นศูนย์ศูนย์แปดเป็นศูนย์ศูนย์
L
นี่ไงเจอห้อง
เจ็ดไม่ได้เหรอ
โอ้โฮ
แล้ว
โอ้โฮได้
ว้าวแมปโปรดเลย
เดี๋ยวพูดไม่เข้าหูพูดไม่เข้าหูเอาโฆษณาเป็นหนึ่งติ๊ก
ซาต้องชนะรวดนะ ให้สมชื่อหัวข้อแล้ว ใช่ เออ ว่า บอกทุกคนก่อนว่าวันนี้ซาตั้งชื่อไลฟ์ว่า
เออใช่
เอ่อ เดี๋ยวนะ ซาตั้งชื่อว่าชนะรวดไม่มีแพ้
ทุกคนเล่นตัวอะไรกัน
อือฮึ
เซ
จะเล่น
ซาเล่น
เอ่อ ขออนุญาตเลยแล้วกัน
สโมกได้
ใครเล่น
ซา
ผมไม่เล่น
เลยนะ
ไม่เล่นดูโอริส
Smoke ครับ
อุ้ย duelist
เล่นอะไรก็ได้เลย เชิญ ๆ ๆผมเล่น Ini ได้
ไม่ไม่เล่น ไม่เล่นดูโอลิส
ไม่เล่นเหมือนกันนี่ไง
อืม
ประพัดเลือก เลิกแล้วไง
ผมเล่น Smoke ไม่ได้อะ
เก่งมากน้องชาย
คือผมไม่มีสมองแบบที่คน
ผมผมเองผมเองผมเอง
Smoke เขามีกันน่ะ
เอ๊ะ เดี๋ยว
อาจจะแบบว่าตื้อๆตัน
โอ๊ย เดี๋ยวนะ เอ๊ะ คาซึ คาซึฮาเล่น เล่นอะไรนะ ปกติแล้ว
ๆเล่นอะไรก็ได้ครับ เล่น Ini ก็ได้ครับ เล่น อะไรก็ได้ครับ
เออ
นี่นานๆทีเล่นตัวนี้ไหมพวัต
แบบเผื่อแบบว่าผมไปแย่งสโมกคุณ
ได้มา
เฮ้ย No เลยครับ
ได้ได้
ไป
ผม ผมชอบคนเล่น Smoke ให้อย่างมาก
ไปไปไปครับทุกคน
เออ
เออ
เดี๋ยวนะแมปนี้ตัว
เล่น
ตัวไหนมันสโมกดีนี่แหละ
ครับ
เพราะว่า
นี่ น้อง
เฮ้ย
สโมกที่ดีที่สุดในเกม
มัน nerf
เล
เจ็ด
มัน nerf มาหรือยังนะคุณที่แบบ
เหรอ
จริง
ว่า ที่
ได้เดี๋ยวสลา
ได
มัน
เล่นเจ็ตสโมก
้ได้แต่ละเจ็ดเลยสโมกที่ดีที่สุดในเกม
มาจ้ะ Smoke สี่ วิมันยังเป็น
ทำดีๆทำดีๆทำดีๆอันนี้แรงเลยนะ
สี่วิอยู่ไหม?
เออ นี่โอ๊ย
ฮะ
แรงอะไรอันเลส
จริง ใช่ ๆ Rank Rank Rank
อะไรอันนี้แรงพี่บิวมั่วแล้วซื้ออาร์คเรเดอร์เลย
อะไรเหรอโอเคแรงแรงไปแรงแรง ไปแรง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 
เออจริง ใช่ใช่ใช่
โอ้โฮ
ที่จริง ที่จริงเมื่อกี้สลากดเรทแรงมาเลยนะ
คำพูดมากมายเหรอเข้า Ladder เหรอ?
แรงเลยแรงเลย
อาร์คเรด
เขาพูดมาความหมายอาร์เรเดอร์
Go อุ๊ย อันนี้เขาเปลี่ยนอ้าว
เอ้า
เฮ้ยอ้าว
เอา นี่ไง
เฮ้ย
จบ
ปวดแล้ว
อะไรเนี่ยเขา
กำลังจะถามเลย
เขากลัวเขากลัว
เขา
ว่า Harbor เขาเปลี่ยนหรือยังอะ
เขากลัวเรา
Harbor เขารีเมคหรือยัง
มันจะเปลี่ยนแล้วปะ มันจะเปลี่ยนแล้วปะจะเปลี่ยนอะไรก็ไม่รู้อะดิ
ฮับเปอร์ฮับฮับฮับเบอร์เขาปรับใหม่แล้วเขาเทพขึ้นแล้ว
เขาปรับใหม่เรียบร้อยแล้วใช่ไหม
เอ้ย
เขาเก่งขึ้นแล้ว
โอ้ยอยากเล่นอะ
แล้วไอเนี่ยปรับยังอ่ะที่โคฟสโมกได้แค่ลูกเดียวตอนตายอ่ะ
ปรับแล้ว
ไอบอ
โฮลี่
ปรับแล้ว
อุ้ยแม่โปน <laughs> บ้านเกิดผม <laughs>
เฮ้ย
วันเกิด
บ้านเกิดผมเลย
ไม่ชอบเลยคำว่าบ้านเกิดอ่ะ
เลยอุ๊ย
ไปไปจะเกิด
เนี่ยผมเกิดมา
ไอซ์บ็
หรือเปล่า
ผมอยู่นี่แหละ
อกเหรอ
ไปบ้านเกิดไปจะเกิดกันหรือเปล่านะไปเราลองดูดิ
เชื่อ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  ไปไปบ้านเกิดบ้านเกิด
หรือว่า main
ไปจะเกิดไหม
มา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 
Viper จะกลับมาหรือเปล่า
อ่าบ้านเกิดบ้านเกิดอ่าอ่า
ไปลองดูดิ
เดี๋ยวพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ให้แค่แบบฟอร์พัสเลยโอเคไหม
หรือว่า Viper ของเรา
ได้
อืม
พี่บิวพี่บิวเล่นอะไรเออเดี๋ยวผมจะหยิบเลน่ามา
ล็อกเลยล็อกเลยล็อกเลยเอเวอ
เออนี่แหละ
เบรพี่อีกทีนึง
เรสเจ็ตเอเวอเรสเจ็ต
นี่แหละนี่แหละเอ้า
เออ
<laughs> สวัสดีครับคุณพี่สวัสดีนะคะ
<laughs> สวัสดีนะคะทุกคนสวัสดีครับ
ใครอยากได้ฮิวนะครับต้องต้องต้องกรี๊ดออกมาดังๆนะครับเอ้ยไม่ต้องดังมากครับไม่
สวัสดีครับพี่บิวสวัสดีครับสวัสดีคุณเอ
กรีด
ต้องดังมากไม่ต้องดังมากไม่ต้องดังมากเอาใหม่เอาใหม่ไม่ต้องดังมากครับ
มี่นะครับ
ดี
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวอุ๊ย
พี่กลัวผมเหรอ
Good boy
เดี๋ยว พี่เปล่าฟอ
เฮ้ย
Good boy
พัสพี่ไม่ได้เจาะจง
Good boy
อุ๊ย อุ๊ย
Good boy งงมาก
เดี๋ยวก็เป็นไฮไลท์ TikTok หรอกปะโถ
โถ่เว้ยนี่ Nebuel เล่นอะไรของนายน่ะ
ดู TikTok เยอะนะเรา
บ้าบ้า
อุ๊ย
โอ้โห
<laughs>
อะไร
เฮ้ย
ดีนะยังไม่กินน้ำโถ
ใจบ้องเลย
ไม่งั้น โอ๊ย
อุ๊ยอยากลองเล่นแต่เล่นไม่เป็นน่ะสิ
โอ๊ย
อย่านะอย่าหยิบตัวนั้นนะ
ทำไมอะ <chuckles> โธ่เอ๊ย
ตาตอนเอ้ยมันมัน rework มาหรือยังนะฮาร์เบอร์
ดีแล้วเขาปรับ
เอา
เหมือนจะ
ใหม่แล้ว
เหรอ
รีแล้ว
เออ
หยิบเลยหยิบเลย
เออเลยอยากลอง
แน่
ตัวดีนะ
ไงมัน
เอาสิ
เฮ้ยแต่มีคนแบกอยู่แล้วเปล่า
อุ้ย เออ
ถูก
เมื่อไหร่ห้องจะมาเนี่ยอยากเล่นแล้ว
ขอบคุณสำหรับ member ครับ
อยากเล่นแล้วอยากเล่นแล้วอยากลั่นละ
<chuckles> <chuckles> เอาดิเตงไว้เดี๋ยวค่อยไปเล่นในใน rank Solo <chuckles> เราไปเราไปทรมานคนเดียว
<chuckles> ทรมานคนเดียวเหรอ
เพื่อนๆอาจจะไม่อยากทรมานกับเรา โถ่เอ๊ยจบกัน น่าจะฟังเสียงในหัวเนาะเออไม่น่าไม่น่าฟังเพื่อนๆเลย <chuckles>
นี่พวกเราพร้อมหรือยังล่ะ
โอ๊ยตายจริง
เล่นเจตลอดไปเว้ยผมเล่นตัวอื่นได้ผมก็เล่นตัวอื่นได้เออ
ใช่เหรอ ผมเห็นพี่บิวเล่นแต่เจสนะ
เช่นเช่นเช่น
นั่นน่ะดินั่นน่ะดิ
ไม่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 
ก็คงจะเล่นเลนไม่เป็นหรอกมั้ง
ก็เห็นตัวอื่นนะ
อืมเล่นไม่เป็น ดูในแรงดิจับไม่ซ้ำอ่ะ
<laughs>
แอะ
จั
<chuckles>
เอาว่ะ
บไม่ซ้ำอ่ะในแรงอ่ะ
บอกเขาไปบอกเขาไปดู
เอ๋ยเก่งด้วยอะไรด้วยเนาะ
เออ ไม่ได้เล่นแค่ตัวส่งของเท่านั้นแหละเล่นไม่เป็น
สู้พี่ซื้อฮาร์ดได้เปล่า
สู้ได้เออ
จริง
ไม่ได้ไม่ได้ดิไม่ได้
เลย สู้ได้เลย
สู้พี่ดีดีได้หรือเปล่า
ทุกคนสู้พี่ได้เสมอ
สู้ได้อยู่แล้วใครๆก็สู้ได้
เห็นไหม
เออสู้พี่เซราได้เปล่า
แอะสู้ผมได้เปล่า
เออนี่นี่
เออ
เฮ้ย
นี่สู้ได้
ลั่นทุกคน
เอาว่ะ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 เอา
หรือเปล่า
เป็นไง
ว่ะเอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะ
ลั่นทุกคนลั่นทุกคนพร้อมลั่น
เอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะ
เออ
สู้อะไรนะโทษที <chuckles> สู้อะไรนะโทษที
สู้เลนไงเลนไง
อ๋อเลยโอผม main Raze เลย
เ
โอ้ย
แบบเล่นเออ main
ออโดนโดนพี่ดิ
สเต็ป สเต็ปการกระโดดอะ
Raze สเต็ป
เออ be humble เนบิว
โอ้ยลืมไปว่าไลฟ์นั้นดีดีกับกาซาก็อยู่ที่ผมเล่นเลส
เออ
<laughs>
มีมีไฮไลท์อยู่นะครับผมมีไฮไลท์อยู่นะครับ
ฉันเดิน ฉันเดินตามหลังด้วยซ้ำล่ะ
ผมเพิ่มเสียงพี่บิวก่อน
ก็งงว่าทุกคนขำอะไรกันเลยไปดูย้อนดูอ๋อโอเคเข้าใจแล้ว <chuckles>
เลนธรรมชาติเลนธรรมชาติ
ธรรมชาติ
เฮ้ยทำไมนานจังใครอันติเนตแถบครับสาสารภาพมา
ธรรมชาติลงโทษเหรอเนี่ย
ไพเน็ตไม่ดี
ใครสารภาพมาเดี๋ยวนี้ใครเป็นคนที่พับ
ธรรมชาติเลยเธอ
โอ้ใครอะที่เบแท็บเนี่ย
จอ
อ๋อ
โอ้
เออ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 
ไม่ดีเลยนะ
เฮ้ยพี่บิวพี่
จอ
ใช่ดีจังเลยขอบคุณฟ้าที่ไม่ใช่สีเขียวนะสีนกแก้วพี่ไม่ชอบเลยล่ะ
นี่ผมผม เออ
เหรอตาหน้าผมหยิบมาแล้วกัน
นี่ผมผมเป็น
โอ้ไม่นะไม่น่าพูดเลย
ผมเป็นแม่มดน้อย
โอ้ยโอ้ย
แม่มด
ไอ้
คุณบังผมคุณบัง
น้อย
ไอ้
ผม
ใช่ผมบ้องผมบ้องนี่แน่บ้อง good girl good girl
คุณบังผมโอ้ ได้รับพร ผมพร้อมแล้ว
อ่ะ
<laughs>
ที่จะเผชิญโลกกว้าง
smoke ก่อนเลย
เอาเอ็ดเพื่อทุกคนครับมา
เพื่อความโชคดี
เดี๋ยวนะ
โอ้ยเสียงเอนะครับ
มาเอ
ทำ
โอ้ยเพียบ
นะจ๊ะมาเอ
ทำไม
เพียบเพียบเพียบ
นะจ๊ะ
ทำไมทำไมไลฟ์ไลฟ์เป็นอะไรอะฟ้าเป็นปะ
เพียบ
กระตุกเหรอ
เออไลฟ์มันกระตุกอะ
ของผมรีไลท์มาสั่งรอบแล้วน่ะ
อุ้ย smoke ผิดขอโทษไม่เป็นไรให้อภัย
เอจ้าเอจ้าช่วยด้วย
สวย
โอ้ย
เดี๋ยวนะอุ๊ย
อุ้ยเขาอยู่บนกำแพง เขาเป็นเศษที่อยู่บนกำแพงเขาอยู่ข้างล่าง
อุ้ยหนูยิงไม่โดน
โอ้ยอยากได้ปืนจังเลย
One enemy remaining.
อุ้ย one enemy เหรอ
โอ้ยโหดมากบ้ามาก
เก่งจัง วู
บ้ามากบ้ามาก
้
หนูขอหนูขอตัวท้ายหนูขอ
อ่ะไปกันหมด
ให้ไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้
ไปแล้วครับ
พี่
วิ่ง
เฮ้ยอยากได้
จ๋าถ้าพูดถึง
อยากได้ปืนอยากได้ปื
ไปกันให้หมด
คุณมินามิเซราหยุดนะ
น
ไปกันให้หมด
ของหนูนะ
ไปกันให้หมด
เฮ้ย
ผมหยุดแล้วคุณหยุดหรือยัง ผมหยุดแล้ว
พี่บิวบอง
เมื่อกี้แบบ
คุณหยุดหรือยัง
เมื่อกี้แบบ ลีลาดอะการไล่ลำอะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้ ไม่ ไม่รู้ดูอะไรอยู่
เออ
ไล่ลำอะ
งง
เออไปโดดใส่ยึงยึงเขา
ผมได้รับ
ใช่ไหมเมื่อกี้เห็นใช่ไหม
เห็นเห็นเห็นเออ
เออ
ยิงไม่โดน
กำลังลุ้นอยู่ว่ากะตอนแรกในหัวสระแบบว่ากะรอให้ตายก่อนแล้วค่อยยิงอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวนะแบบ
เออก็เลยก็เลยไม่ช่วย
เอมน่ารักกันจัง
<chuckles>
<coughs> ครับ
จริง
ทำไม
ที่เรารักกันดีตีกันตายแล้ว
อุ้ยเอ้ยไลเออไลกระตุกอะเป็นอะไรอะ
ถูก
เออ
ถูก
โอ้ no
เออของ ของผมรีไลฟ์ไปแล้วสองรอบอะ
เฮ้ยผม ผมลืมซื้อวอล Oh my gosh
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 
ไม่เป็นไรเรา
เดี๋ยวเสร็จแล้วนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว relive ไปนึง
ตรงเหมือนจะบีปะ
เราหยิงยิงเอา
ได้เลย
ตรงเหมือนจะบีนะ
บีครับบีนะบีนะบีนะ
ได้ครับก็ลงไปครับ
บีบีบี แบ็ก นี่พี่บิว
อุ๊ยสโมองไม่ทันโทษ
นักไฮไลท์ประจำชาติ
โต๊ะออเรน
โอ้ nice โอ้ยเขามาอ๋ออู้
ไปไปไป โอ้
คุณคุณถอยมาได้นะเขาอยู่ได้
โอเค sorry
เฮ้ยมา
ผม
โอ้ยทำไม
ปืนยิง
โอเค
ปืนเขาใหญ่จัง
เล่นน้อยคอยนานเดี๋ยวผม
One enemy remaining.
relive แป๊บ นึง
Spike down B.